นี่คือหูฟังไร้สายรองรับเสียง Hi-res ครับ กับ SoundPEATS Capsule 3 Pro ตัวนี้มากับราคาเพียง 2,390 บาทเท่านั้น อย่าลืมดาวน์โหลด SoundPEATS App นะครับ เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อแล้วก็ปรับ setting รวมถึง EQ ต่างๆ ของหูฟัง SoundPEATS Capsule 3 Pro ครับ SoundPEATS Capsule 3 Pro ครับ ดูดีแนวมินิมอลนะฮะ กล่องชาร์จใช้วัสดุพลาสติกแข็งครับ สีดำด้านด้วย ให้สัมผัสละมุนมือดีนะครับ โดดเด่นด้วยแผ่นโลหะสี Rose Gold ครับ ที่มีคำว่า SoundPEATS อยู่ รวมไปถึงขอบทองตรง USB-C ด้วยนะครับ ที่ทำให้ยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีก ตัวกล่องเองมีลักษณะวงรีขอบมนขนาดพอดีฝ่ามือเลยนะครับ ส่วนตัวหูฟังเองต้องบอกว่าสวยมากนะครับ วัสดุเป็นแบบพลาสติกแข็งสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยสี Rose Gold ครับ แล้วก็มีโลโก้ตัว S อยู่นะฮะ ซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็น touch screen ด้วยครับ เรียกว่าดูดีหรูหรามากๆ ทางด้านบนของหูฟังเองก็มีตะแกรงสี Rose Gold อยู่เช่นกันนะครับ รวมไปถึงตรงหูฟังเองด้วย หูฟังเองเป็นแบบ in ear ครับ ใส่ง่ายสบายแน่นดี แล้วก็ไม่หลุดจากหูง่ายๆด้วยนะครับ ใส่ได้นานแล้วก็ไม่ปวดหูครับสเปคของ SoundPEATS Capsule 3 Pro ก็เป็นหูฟัง driver ขนาด 12 มิลลิเมตรนะครับ ใช้ชิปเซ็ต WQ7033AR เชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยด้วยบลูทูธ 5.3 ครับ มีไมค์ข้างละถึง 3 ตัวด้วยกันครับ ไมค์ต้องบอกว่าชัดมากนะครับ น่าจะชัดที่สุดของ SoundPEATS เท่าที่คิวเคยลองมานะครับ การคุยโทรศัพท์เองก็เสียงเป็นแบบโทนธรรมชาตินะครับ คุยได้ชัดเจนดี มีระบบตัดเสียงรบกวนที่ไมค์ด้วย แต่ก็ต้องบอกว่ายังมีเสียงรอบข้างเนี่ยเข้ามาบ้างนะครับ แต่เพียงเล็กน้อย นอกจากนี้แล้วยังมีระบบตัดเสียงรบกวน ANC ครับ ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง 43 เดซิเบล เปิดหูฟังดังอยู่ที่ 50-60% แล้วก็เสียงรอบข้างที่ไม่ได้ดังมากนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนไม่มีอะไรรบกวนเลยครับ มีโหมดการตัดเสียงอยู่ 3 แบบนะครับ นั่นก็คือแบบปกติคือไม่ได้เปิดนั่นเอง มีแบบ Active Noise Cancellation นะครับ ก็คือเปิดระบบตัดเสียงรบกวน และอันสุดท้ายก็คือ Transparency Mode ครับ คือได้ยินเสียงรอบข้างอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถปรับ EQ ได้เองด้วย หรือว่าจะใช้ Preset ที่ SoundPEATS จัดมาให้แล้วนะครับ ตามแนวเพลงต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ ใครที่เล่นเกมก็มี game mode ให้ด้วยนะครับ แนะนำให้เปิดตัวนี้จะได้เสียง delay น้อยที่สุดครับ สายออกกำลังกายก็ไม่ต้องห่วงเขามี rate การกันน้ำอยู่ที่ IPX4 ครับ แถมไม่เป็นภาระของหูด้วยนะครับ เพราะว่ามากับน้ำหนักเบาครับ ข้างละ 5 กรัมเท่านั้นเอง หูฟังนี้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่คุณจะต้องเก็บลงไปในเคสเพื่อชาร์จจากเคสใหม่นะครับ แต่ว่าถ้ารวมแบตทั้งหมดแล้วเนี่ยจากเคสด้วยคุณจะสามารถใช้งานได้ถึง 52 ชั่วโมงเลย อันนี้เราทดสอบนะครับจากโหมดธรรมดาที่ไม่ได้เปิด Hi Res นะครับ แล้วก็เปิดเสียงอยู่ที่ประมาณ 50% ครับหนึ่งฟังก์ชันที่ไม่มีในตัวนี้นั่นก็คือเวลาเอาหูฟังออกเนี่ยเพลงหรือว่าหนังจะไม่ได้หยุดเล่นอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องกดเอาเองบนสมาร์ทโฟนครับ อย่างที่บอกครับว่าหูฟังเป็นทัชสกรีนนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถออกคำสั่งควบคุมได้ง่าย ๆเลย อย่างการควบคุมการฟังเพลงนะครับ เล่นเพลงหยุดเพลงเนี่ยก็แตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้ เล่นเพลงถัดไปนี่แตะหูขวาค้างไว้ 1.5 วิครับ เพิ่มเสียงแตะหูขวา 1 ครั้ง ลดเสียงแตะหูซ้าย 1 ครั้ง มีการควบคุมการใช้โทรศัพท์ด้วยนะครับ รับสายวางสายแตะ 2 ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้ครับ ปฏิเสธสายหรือว่าสลับสายนะครับ แตะค้างไว้ 1.5 วิที่หูฟังข้างใดก็ได้ เรียกใช้งาน Voice Assistant ได้ทั้ง iOS Android นะครับ แตะ 3 ครั้งที่หูฟังข้างขวาครับ เปิดปิด game mode นะครับ แตะ 3 ครั้งที่หูฟังข้างซ้าย แล้วก็สลับโหมด ANC ครับ แตะค้าง 1.5 วิที่หูฟังข้างซ้ายครับ มาที่แนวเสียงของ SoundPEATS Capsule 3 Pro ตัวนี้นะครับ เริ่มกันที่เบสก่อนเลย ต้องบอกว่าเบสมีมวลขนาดกลางๆครับกำลังดีนะฮะ เสียงกระเดื่องก็ชัดเจนดี รวมไปถึงแรงปะทะของเบสก็กำลังดีเลยครับ ต่อกันที่เสียงกลางนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้แบ่งเสียงร้องนะ แล้วก็เครื่องดนตรีนะครับ ออกอย่างชัดเจนดีมากๆนะครับ คือเสียงกีตาร์เบสกลองนี่คือชัดเจนหมดเลย แล้วก็แยกเป็นชิ้นๆเลยนะครับ รายละเอียดคือชัดเจนนะครับ เสียงร้องนี่ต้องบอกว่าเปิดกว้างแล้วก็เป็นธรรมชาติ มากๆ คือดีเยี่ยมเลยครับ ส่วนเสียงสูงต้องบอกว่าเก็บรายละเอียดปลายเสียงได้ดีนะครับ อย่างเสียงของพวก hi-hat เนี่ยก็จะได้ยินเสียงชัดเจนดีครับ เวทีเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเวทีเสียงค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ เสียงร้องเนี่ยจะอยู่ไปค่อนไปทางข้างหน้า แล้วก็เครื่องดนตรีเนี่ยจะอยู่ล้อมรอบนะครับ ส่วนมิติเสียงเนี่ยก็เก็บรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มิติเสียงนี่กว้างมากๆเลยครับ SoundPEATS Capsule 3 Pro ตัวนี้มากับราคาที่ 2,390 บาทนะครับ เรียกว่ามากับฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่ครบครันเลยทีเดียวเสียง Hi Res นะครับ ควบคุมด้วยการแตะหูฟังได้นะครับ เป็นทัชสกรีนนั่นเองนะครับ เสียงดีนะครับ พร้อมกับดีไซน์ที่สวยหรูแบบนี้นะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคากับ 2,390 บาทเลยทีเดียวครับ จะมีสิ่งที่หายไปเล็กน้อยนั่นก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์เวลาเอาหูฟังออกเนาะก็จะไม่ได้หยุดเล่นเองนะครับ นิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ใครที่สนใจ SoundPEATS Capsule 3 Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคิวทิ้งลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นละกันนะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ หรือจะกดซื้อเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงครับกับ SoundPEATS Capsule 3 Pro ตัวนี้โอ้โหรีวิวกันมาหลายตัวเหมือนกันนะฮะ แต่ละตัวก็เรียกว่ามีไม้เด็ดนะครับ มีเพิ่มฟีเจอร์มีลดฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆนะฮะตามราคาแต่ว่าแน่นอนฮะในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาก็สุดๆ จริงๆกับ SoundPEATS นั่นเองนะครับ ลองเม้นต์มาบอกกันได้นะครับ หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเม้นต์มาได้เลยเดี๋ยวมาตอบกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน เจอกันใหม่คราวหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ